ค่ะวันนี้เราจะมาทำปลานิลนึ่งสมุนไพรนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีพริกจินดา แล้วก็ตะไคร้ข่าหั่นแล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมหอมแดง ขาดไม่ได้คือใบมะกรูดนะคะ แล้วก็นี่นะคะใบแมงลักเราเด็ดมาจากต้นเราเลยนะคะ แล้วก็ปลานิลค่ะ แล้วเรามาจะตำวัตถุดิบกันเลยนะคะ <coughs> ก็จะใส่ข่าลงไปค่ะ ข่าตะไคร้ที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียม หอมแดง อย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ โขลกรวมกันเลย <coughs> เราก็จะโขลกพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกจินดานะคะ เพิ่มสีสันและรสชาติค่ะ แต่เราไม่ได้เอาเผ็ดมากนะคะ เพราะว่าเด็กๆกินด้วย แต่ว่าเราเพิ่มสีสันให้มันขึ้น เรียบร้อยค่ะ นี่เราก็จะตักใส่นั่นนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสกันเลยค่ะ มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ค่ะ ก็คลุกให้เข้ากันเลย นี่นะคะ เราปรุงรสเสร็จเราก็คลุกให้เข้ากัน แล้วก็เอาเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะคลุก เดี๋ยวเอาไปใส่ซึ้งกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอามาใส่นี่ ตักใส่ถาดเลยค่ะ โรยไปเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นสมุนไพร แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ หั่นลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ จัดเรียงวางลงไปเลย จะได้หอมๆนะคะ ฉีกลงไป ตบท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ โรยเข้าไปเยอะๆเลยค่ะ ปิดหน้าปลาเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอนึ่งปลานะคะ เราก็จะมาปอกขานะคะ ขานี่ก็เอามาจากหลังบ้านนะคะ ค่ะ เราก็จะมาตัดซ้ายตัดขวา ข้างสองฝั่งนะคะ วิธีปอกผัก แล้วก็เอาข้างบนออกด้วย ค่ะ แล้วก็แกะข้างค่ะ เราจะเอาไปใส่นึ่งปลานะคะ นี่ค่ะ สวยอ่อนมากเลยนะคะเนี่ย ยอดอ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวแกะขาก่อนนะคะ นี่นะคะ เราปอกเสร็จแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนึ่งปลากันเลยนะคะ ดูนึ่งปลาค่ะ โอ้โห นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้โห ควัน ปลานึ่งสมุนไพรนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็นี่นะคะ ขาที่เราปอกเอาไปนึ่งค่ะ แล้วก็ตำแจ่วเราไม่ได้ถ่ายนะคะ ตัวนี้ ก็นึ่งปลาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ